สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา ผัดผักบุ้ง กินกับน้ำพริก นะคะ เพราะว่า ไม่ได้ไปช้อปปิ้ง แล้วก็ไม่มีอะไรกิน ก็จะลอง ผัดกินกับ ข้าวสวยร้อนๆพริกป่น ก็จะทำไข่เจียว กรอบๆนะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดผักบุ้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป ตำพริกกับกระเทียม นี่นะคะ ก็จะมีพริกสัก สามสี่ เม็ด แล้วก็กระเทียมไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวเผ็ดนะคะ เพราะว่าแผลผ่าตัดมายัง ไม่น่าจะกินเผ็ดได้ ก็เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ตำเนาะ แล้วก็ตำพริกตำกระเทียมพอบุบๆนะคะ ให้มันแตก ไม่ต้องแหลกมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปผัดกันเลย นี่ก็จะเป็นผักบุ้งที่เตรียมไว้เนาะ แล้วก็ พริก กับกระเทียม นี่ก็กระทะ อ่า กระทะใบนี้ค่อนข้างจะ ร้อนช้านะคะ ก็เลยต้อง ปิดฝาไว้ แล้วก็ตั้งไฟไว้สักประมาณ ห้านาทีก่อน ให้มันร้อนๆ ควันขึ้นแล้วค่อยเอา พวกน้ำมันพวกอะไรใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็รอไปก่อนเนาะ เดี๋ยวกลับมาตอนที่เราผัดเลยก็แล้วกันค่ะ เราจะมาผัดกันเลย อันนี้ก็ใส่น้ำมันไป นิดหน่อย ตามชอบ นะคะ ก็รอให้ ร้อน แล้วก็ตักพริกกับกระเทียม ที่เราโขลกไว้ นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดเลย ผัดให้พริกเหลืองนะ พอพริกเริ่มเหลืองเห็นไหมคะ แล้วก็ จะเอา ผักบุ้ง ใส่ลงไปเลย นะคะ แล้วก็ คนให้ผักบุ้งสลดสักหน่อย นี่ค่ะสลดละ ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็ SAW lae ก็ใส่รวมไปในนี้แล้วนะคะ ทุกอย่างรวมกัน เราก็เทลงไปเลย น้ำเขย่ามันหน่อยมันจะได้หมดนะคะ นะคะง่ายนิดเดียวเอง คนที่ชอบ ไม่ไอ้นี่มากก็ ชิมชิมดูนะคะไม่เค็มมากก็ เติมน้ำไปสักหน่อย อืมนี่สำหรับ SAW lae พอแล้วค่ะ แซ่บ แล้วเราก็ ปิดไฟปิดฝากันเลยมันก็จะสุกเองนะคะผักบุ้งมันจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลย